บึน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 
แม่นยังบ่นี่
เอาบ่หนึ่งเอ๊ะเบรกไปนี่กับสตาร์ทต่อตัวเลย
ไปต่อ
อุ้ยเขาไปต่อ
บึ้น
บึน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 เขาไปต่อ
สตาร์ทต่อ
นะครับสตาร์ทต่อ
ครับ
ครับเบรก
บ่หนึ่งไปฮอดเรื่องไหนกับบ่หนึ่ง
ช่วงที่สอง
ครับผม
พอหนึ่งฮอดใส่ก่อนที่แรกฮอดที่พักเบรกมาฮอดไปบ่มาฮอด
ฮอดเจ้า อ๋อฮอดที่พักเบรก
ครับ
ผมก็ฝากความคิดฮอดคิดถึงครับไปหาแฟนรายการครับตอนนี้คุณกนกกำลังนั่งเบิกแต่เฮาอยู่
ครับ ครับ ครับพี่กนกสวัสดีครับพี่กนกครับ
พี่นกครับสวัสดีครับพี่
พี่กนก
พี่กนก
กนกสวัสดี
สวัสดีครับ
เรานั่งเบิ่งรายการเฮา
สวัสดีครับ
กนกรัตน์วงศ์
เสมอเด้
ย่ำ
สกุล
ถูกต้องครับ
ครับ
ข่อยก็เบิ้ง
เมื่อวานโทรศัพท์มาให้กำลังใจพร้อม
ครับ
รายการเพิ่นตลอดครับ
ข่อยกับเบิ่งเล่าคือกัน
เก็บตกจากเนชั่นพุ่นเหลว
เพิ่นบอกว่าพ่อเฒ่าแม่เฒ่าเบิ่งรายการเฮาตลอด
ครับผมชอบมากชอบทั้งบ้านมาสักเพิ่นว่า
พ่อเฒ่าแม่เฒ่าข่อยกับเบิ่งรายการพี่กนกคือกันล่ะ ขอบคุณครับพี่กนกฝากความคิดฮอดคิดถึงนะครับไปฮอดพี่สาธิตปิตุเตชะ
ครับขอบคุณ ครับ
ครับ
นะครับอ้ายชายใหญ่ทางภาคตะวันออกนะครับแล้วก็พี่มานิต ภาวสุนะครับ
ขึ้นฮอดขึ้นฮอด
ขึ้นฮอดเพิ่นถามหาเจ้าพร้อมในวันนี่แล้วก็พี่ประมวลเอ็มเปียแล้วก็พี่ยุทธพี่ตู้แล้วก็พี่อ้อบ่เอิ้นจังไหนเนาะเอิ้นอยู่เจ้าก็บอกว่าเจ้าติดงานเจ้าติดงานโอกาสหน้าจังไป
ขึ้นฮอด ครับขึ้นฮอดขึ้นฮอด เจ้าไปเมื่ออื่นคอยเนาะ ครับครับโอกาสหน้า
นะครับฝากคิดฮอดคิดถึงนะครับเพราะว่าจะเป็นพี่นิติรัตน์นะครับอยู่ทางสมุทรสงครามแล้วก็อีกหลายผู้หลายคนโดยเฉพาะพี่สทอนะครับเป็นคนดีเป็นคนน่ารักมากไม่ว่าจะเป็นสสมานิตภาวสุก็น่ารักเด้
ครับ ครับ
นะครับประมวลเอ็มเปียพี่ยุทธพี่ตู้พี่บ่าวนะครับแล้วก็พี่สาธิตปิตุเตชะฝากความคิดฮอดคิดถึงมาหาพวกเจ้าพร้อมขอประชาสัมพันธ์งานอีกนิดนึง
ครับ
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 นะครับงานมือวันอาทิตย์ครับพี่น้องครับขอเชิญร่วมพิธีวางศิลาฤกษ์อาคารเรียนโรงเรียนอนุบาลชุมพรวัดสุบรรณนิมิตรประกอบพิธีโดยพระประภากะโรหรืออดีตลุงกำนันสุเทพเทือกสุบรรณนะครับสีมาเป็นประธานในพิธีวันอาทิตย์ที่31สิงหาคมนะครับเวลา 8:30 น.ตรวจรักษา มีแพทย์หน่วยเคลื่อนที่ไปบริการพี่น้องประชาชนพร้อม
ครับ
นะครับฟรีตลอดทั้งมือเวลา 10 นาฬิกาทำพิธีถวายสังฆทาน 10:39 น.พระลุงกำนันดด
ครับเอาพระลุงกำนัน
ให้เอื้อนยากไหม พระลุงกำนันสุเทพรด
ถึกถึกถึก
นะครับให้วางสันรดนะครับอดีตลุงกำนันเราเนี่ยประกอบพิธีวางศิลาฤกษ์ 12 นาฬิการ่วมรับประทานอาหารอยู่ที่อำเภอเมืองจังหวัดชุมพรซึ่งเพิ่นวางศิลาฤกษ์สร้างอาคารเรียนหลังใหม่
ครับ
นะครับซีซั่นพอดี
แล้วเจ้าจะไปวันไหน
คอยกสิไปมืออื่น
มื้ออื่น
นะครับไปมืออื่นมือฮื้อร่วมงานแล้วก็สิกลับมา
ถ้าเกิดว่ามี เครื่องว่างนะ
เครื่องว่าง
เครื่องว่างให้ผมไปด้วย
เจ้าต้องอยู่นี่เพราะวันอาทิตย์ที่ทำบุญตักบาตรอยู่นี่เขาต้องแยกกันเฮ็ดได้ล่ะต้องแยกกันเฮ็ดงานเด้
ฮะ ดิ เพิ่นแล้วคันไปหาหลวงลุงเนี่ย
โอ้ยข่อยก็บ่มีโอกาสได้กราบข่อยก็สิขอโอกาสไปกราบเล่าแล้ว
เพิ่นสิไปเอาเลขนี่นั่น
โอ้ย ไปเอาลายใช่ไหม
ไปเอาลาย ตอนนี้หลวงลุงบ่มีลายครับ
ครับ
ไม่มีลาย ครับเดี๋ยวผมจะเชิญหลวงลุงไปอยู่จักพรรษาหนึ่งอยู่
นั่นมาเอาเปรียบหมู่แต่เนาะ
พรรษาหน้าพรรษาหน้า
หลวงลุงเพิ่นสิเตรียมใจไปน้ำเจ้าว่าบางได้น้องตั้ม
ครับ ครับ
เพิ่นว่าจังซี่ที่ข่อยคิดว่าไม่เอาแล้วตำแหน่ง หน้าที่ยังเพื่อเอาเพิ่นพ่อแล้วซั่นเพิ่นว่าเพิ่นสิเผยแผ่พระพุทธศาสนาอันนี้ความคิดข่อยนี่แต่ว่าเพิ่นจะสิว่าจังใดนะ
ครับ ครับผม
ครับ
ครับผม
ครับแต่ว่าพรรษาหน้าข่อยจองไปอยู่อุดรแล้ว
มรดกต่างๆยกให้เป็นสมบัติของจ่าเถาะและน้องตั้มแอนจ่าพงศ์มาสติค่อยได้โอ้ยขอบคุณหลวงลุง
เอาไปฮอดไผเข้าไผบัดนี้
มานี่น้องตั้มมาเลย
ครับมาที่ทางผมครับ
เอาไป
เมื่อตะกี้นี่วกไปหาหลวงลุงกำนันนะครับ
ครับผม
ก็ยังบ่ทันมีที่ท่าแหละครับว่าเพิ่นสิกำหนดสึกมื้อใด
ครับ
สึก
นะครับเพราะว่า มื้อวัน หลายวันก่อนพุ่นก็เว้ากับอดีตสสรังสีมาครับเพิ่นก็
ครับ
ครับ
มีโอกาสไปทางพุ่นเพิ่นก็บอกว่า ลุงกำนันนี่มีความตั้งใจนะครับที่สิบวชเพื่อประการแรกก็คืออุทิศส่วนกุศลให้กับวีรชนผู้ร่วมอุดมการณ์นะครับและก็เพื่อเผยแผ่พุทธศาสนาต่อไป
ครับ ครับผม
นะครับ
และรถทัวร์นี่ไม่ต่ำกว่าวันละ20 คันนะครับไปบริเวณวัดไม่มีที่จอดนะครับเออ
ครับครับ ครับ จัง
นั่นคือแรงศรัทธาอีหลี
แรงศรัทธานะครับ
ครับจังว่าไอ้จ้าเถาะว่าเสียไปจำพรรษาอยู่ทางอีสานบ้านเฮา <laughs> ตั้งแต่เศรษฐกิจทางเฮาก็สิดีขึ้นนะครับ
ห่วย ถ้าจ้าถอดนิมนต์ไปบ้านจ้าถอดจ้าพงกับสินิมนต์ไปหลวงพ่อกำนันนี่
ครับ เอาพรรษาต่อไป
ไปอยู่วัดไข่ให้กันแล้วเสียเปรียบกันเลยลงตั้งก็ต่อไปตัว
ครับผมเอาละครับมาอีกข่าวหนึ่งครับอันนี้ก็เกี่ยวของกับพี่น้องชาวไร่ชาวนาเฮานะครับเป็นปากเป็นเสียงให้กับพี่น้องชาวนาเฮาคือกัน
ครับ
ไม่ยังบาดในเศร้า
ครับ
นะครับ
หน้าเป็นยัง
หลังจาก
บ่คอยซื้อเลยกินเขา
บ่ <laughs> คุณหมอข้าว
บ่เจ้าก็ฟังเพิ่นก่อน
ผมหมอข้าว
นายแพทย์วรงค์นะฮะนายแพทย์
อ๋อ
อ๋อ
วรงค์เพิ่นก็ออก
โอ
ครับ
้
มาเพราะว่าหลังจากที่พี่น้องชาวนาเฮาได้รับ เงินจำนำ
รับจ้างอุ้มบุญไหมตอนนี้คุณหมอวรงค์
<laughs> ไปหาแซวเพิ่นนะครับ
มันได้แพทย์ว่าลองเด็กกิจวิกรมอยู่พิษณุโลกพุ่นจัง
ใช่ อยู่พิษณุโลกครับ
อ๋อข้อยเคยได้ยินชื่อแล้วอยู่
ครับ นึกว่าตกงานแล้วจะไปรับจ้างอุ้มบุญ
จับ กับ <laughs> บ่ได้นะผิดกฎหมายนะ
ผิดกฎหมายกันวะ
ผิดกฎหมาย
ครับ นายแพทย์วรงค์เดชกิจวิกรมครับอดีตสสพิษณุโลกพรรคประชาธิปัตย์นะครับเพิ่นก็บอกว่าคณะตอนนี้เนี่ยมีนายกรัฐมนตรีแล้วนะครับแล้วก็สิมีครม.เข้ามา อีกบ่โดนเนี่ยครับก็มีโจทย์อยู่4ข้อ
ครับ
นะครับมีโจทย์อยู่4ข้อที่รัฐบาลใหม่จะต้องเร่งดำเนินการก็คือข้อที่1นะครับมาตรการในการซอยเหลือเกษตรกรชาวนานี่เพราะว่าแนวทางการลดต้นทุนปัจจัยการผลิตครับก็ได้พิสูจน์แล้วครับว่าบ่ได้ประสิทธิภาพกะทั้งค่าชาวนาค่ารถเกี่ยวข้าวค่าปุ๋ยค่ายาและก็พันธุ์ข้าวปลูกอาจสิลดราคาลงมาบ้างแต่ก็บ่สอดคล้องกับราคาข้าวเปลือกนะครับเทียบกับค่าใช้จ่ายที่สูงขึ้น ดังนั้นมาตรการที่สิต้องจัดงบลงไปซอยเกษตรกรจึงยังมีความจำเป็นอยู่นะครับในปัญหาระยะสั้นๆนี้นะครับรัฐบาลใหม่ก็ต้องกล้าตัดสินใจที่จะซอยแบบประกันรายได้หรือซอย เท่ากันไปเลยนะครับว่าไร่ละเท่าใดไร่ละบ่เกินจักไร่เนื่องจากปัจจุบันนี้บ่มีเม็ดเงินลงไปซอยชาวนาซึ่งเป็นต้นทางของการใช้จ่ายส่วนการซอยระยะยาวก็ค่อยว่ากันอีกทีหนึ่ง
ค่อยว่ากันอีกทีหนึ่ง
ครับ
ครับ
ส่วนข้อที่2นี่ก็คือว่าตั้งแต่เดือนกันยายนก็คือเดือนหน้านี่เป็นต้นไป
ช่วยกันช่วยกันผมเหนื่อย
นะครับข้าวเปลือกฤดูการผลิตใหม่กำลังจะออกมามากขึ้นเพิ่นว่า
ครับ
นะครับอาจจะมีผลต่อราคาข้าวเปลือกในตลาดตามหลักของ demand supply ตามหลักของเศรษฐศาสตร์นะครับรัฐบาลก็ต้องดูแล
ดีมันคือการผลิต
ครับ
supply คือผู้รองรับคือผู้ซื้อผู้บริโภค
แม่นครับแม่นครับ <laughs> นะรัฐบาลก็ต้องเข้ามาดูแลราคาอย่างใกล้ชิดละครับแล้วก็เตรียมหามาตรการแทรกแซงระยะสั้นให้พร้อมนะครับถ้ามีความจำเป็นแต่อาจจะมีความโชคดีอยู่บ้างก็ตรงที่ว่าตลาดส่งออกก็ล้วนต้องการเข้าฤดูกาลใหม่ที่กำลังสิออกมานี่นะครับแล้วก็ข้อที่3การระบายข้าวที่ค้างอยู่ในโกดังนะครับในช่วงที่ผ่านมาการตัดสินนะครับการตัดสินใจระบายข้าวมีลักษณะกะกะกลัวอยู่ในช่วงที่ผ่านมานะครับในขณะที่ผู้ประกอบการก็มีความต้องการข้าวนะครับวัดได้จากจำนวนผู้ร่วมประมูลก็มีหลายนะครับรัฐบาลใหม่ก็ต้องกล้าที่จะต้องดำเนินการบนหลักความโปร่งใสและก็
โอ้แล้วข่อยไปท่องมาคือกัน
หูเท่าทันนั่นคือช่วงใดมีความต้องการเข้ากระจัดการและก็ที่สำคัญต้องประกาศราคากลางให้ผู้ร่วมประมูลรับทราบด้วยผู้ใดชนะก็ให้เข้าไปเสียดายที่ช่วงที่ผ่านมาก็บ่ค่อยกล้าเพราะจากนี้ไปเข้าใหม่ก็กำลังสิออกมา
จะว่า
เนี่ย
นะครับ
ช่วงแต่ว่าระยะจังระยะก็ได้มันถือซื้อพ่อข่อยวะ ว่าระยะก็ได้ดอกจะว่าช่วงเนี่ยมันถือพ่อข่อย
<laughs> เอา ก็ว่าช่วงก็เป็นภาษาอีสานบ้านเฮานะครับช่วง
เออ เออระยะที่
ข่อยก็ตื่นยกมือคือว่าซื้อร่อนเล่นพอกันเนาะเอามาจัดรายการทั้งสองมือคือกล้าก้าวเล่าฮอดซื้อพ่อข่อยว่าสนอก
ครับ <laughs> วันนี้
ระยะสนอก
ครับข้อสุดท้ายครับที่คุณหมอเขานายแพทย์วรงค์เพิ่นบอกนะครับการดำเนินการเกี่ยวกับเรื่องของการทุจริตนะครับโดยเฉพาะการตรวจก็ขอให้เป็นไปตามตรงไปตรงมานะครับมีการตรวจสอบกัน
ครับ อืม ครับ
นะครับนี่ก็เป็นมาตรการที่เพิ่นเสนอมาในช่วงนี้ให้กับรัฐบาลชุดใหม่ที่จะ
ครับผม
อืม
มีขึ้น
อย่าสิให้มึงซื้อคงนง
นะครับ ครับ
ให้ไปตรงตรงไปตรงมา
เขาเอิ้นมาซื้ออลอดมั้
ครับตรงไปตรงมาครับ
เออ
คันง้อนี่ง้อคงนง ภาษาอีสานมืออะไรครับเนี่ยง้อคงนงเห็นบ่
ว่าจะเป็นมึงซื้อคงนงเนาะแต่เนี่ย
ซื้อคงนงแบบนี้บ่
หล่อดาทั้งอ้อมนี่ซื้อคงนงนี่ครับหล่อดาทั้งอ้อม
ครับ ถ้าซื่อคือตรง
เออใช่
ซื่อ
เออหล่อซื้อทั้งนง
นะครับ โอ้ยแฟนคลับเพิ่นส่งรูปเขา3คนมาว่าแต่ว่าจ้าเถาะรอกระมูว่าน้อง
ครับ
ว่านั่น
ตั้มอันดับ 2ไอ้คือรออันดับ3จังสันเนี่ยขึ้นมาเพิ่นเบิ่งเพิ่นก็ถ่ายรูปมาให้เฮา
ครับถึงแล้วถึงแล้วสายตาดีมาก
ครับ
ท่านผอ.บัญชาก็กำลังนั่งเบิ่งอยู่
ครับ
ครับ
นะครับหล่อทั้ง3คนเลยโดยเฉพาะน้องตั้มและพี่เถาะจ่าพงขี้เหร่ที่สุดเฮ้ยก่อนสิเศร้าคบเจ้ากับมือนี้ล่ะบัดเนี่ย
เย้
ทักทายกันเข้ามาได้ครับทาง
ครับผม
ครับ
SMS
ไม่ ครับ
ถูกต้อง
4642123
ผมบ่ว่าจะเป็นน้องกระต่ายน้อยบ่ว่าจะเป็นคุณนุกนะครับบ่ว่าจะเป็นคุณนิติรัตน์นี่นางเบิ่งอยู่หน้าจอเลย
นะครับ
ครับ
นะครับคุณไก่หลายผู้หลายคนน้องแอนนี่เวิ้นเลย
ครับ
แล้วก็แฟนประจำแฟนพันธุ์แท้ตั้งแต่พูดแล้วเราเริ่มเปิดสถานีครับคุณ
ครับ ครับ
หลวงพ่อบัวพ้นน้ำนะครับ
ครับ
ครับ
พี่บัวพ้นน้ำ
พี่ว่าพน้ำ
ครับบ่หัวเราสึกหรือเปล่าว่าได้สึกนะครับ
แล้วก็หลวงพ่อประกรณ์ข่อยอุ้ยโทรศัพท์ข่อยเสียแฟนคลับโทรหาเจ้าพงหนีน่ะบ่แม่นครับโทรศัพท์เครื่องนั้นข่อยไปยามบ้านพี่อ้อนะ
ครับ
เออ
ครับข่อยเฮ็ดล้นจักอยู่ไส
ครับ
ข่อยไปอุตส่าห์ดาวมาตั้ง 500เด้เครื่องละ1,100แม่เบิ่งโทรทัศน์ได้พร้อมมา
ครับ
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 แล้วบัดนี้มาเบิ่งข่าวตำรวจใจร้อนนะครับถูกปาดหน้ายิงใส่รถตู้นายตำรวจปัง
ครับ อืม
ว่าซั่นว่า
ปัง
ปังคือปืน
ปังคือปืน
บัดนี้มาเบิ่งตรงนี้ครับจ้าทอครับพันตำรวจเอกพัฒนาพิมพ์อักนะครับ
ครับ
ผู้กำกับการสถานีตำรวจภูธรเมืองจังหวัดนครปฐมพร้อมด้วยร้อยตำรวจเอกบุญท่านแก้วพวงรองสวปได้นำกำลังไปไล่สกัดจับรถเก๋งโตโยต้าวีออสสีขาวหมายเลขทะเบียนป้ายแดงคอควาย1289กรุงเทพมหานครหลังจากได้รับการประสานจากเจ้าหน้าที่ตำรวจสภ.โพธารามนะครับโพธารามจังหวัดราชบุรีว่ามีผู้ขับรถเก๋งคันดังกล่าวเนี่ยได้ไปก่อเหตุแล้วก็ใส่อาวุธยิงใส่รถตู้สีขาวหมายเลขทะเบียนฮอนกฮูกททง9173กรุงเทพมหานครบนถนนเพชรเกษมนะครับพื้นที่ตำบลบ้าน เรือกนะครับอำเภอโพธาราม แล้วก็ได้แล่นหลบหนีไปด้วยความเร็วสูงมุ่งหน้าไปทางอำเภอเมืองนครปฐมก่อนที่จะสกัดจับกุมได้อยู่ที่โรงพยาบาลสนามจันทร์อำเภอเมืองนครปฐมตรวจสอบภายในพบผู้ขับขี่ก็คือดาบตำรวจณรงค์เวชสินทุชัยนะครับผบ.หมู่กองบังคับการ5กองบังคับการปคมพร้อมด้วยอาวุธปืนขนาด 9. มม.นะครับแม่มปืน9 มม.แล้วบัดนี้จากการสอบสวนดาบตำรวจณรงค์เวชเพิ่นก็ให้การรับสารภาพว่าผู้ที่ใส่อาวุธปืนยิงใส่รถตู้คู่กรณีจริงบ่พอใจที่ถูกปาดหน้าจึงซักปืนออกมายิงขึ้นฟ้าปังหนึ่งนัดคือกันมาทันว่าทางด้านพันตำรวจเอกวัฒนาผู้กำกับการสถานีตำรวจภูธรเมืองนครปฐมเปิดเผยว่ารถตู้คันดังกล่าวเป็นของคณะตำรวจกองยุทธศาสตร์และก็สำนักงานตำรวจแห่งชาติโดยผู้อยู่ในรถตู้เป็นนายตำรวจระดับรองผู้บังคับการมีสารวัตรรองผู้บังคับการก็คือพันตำรวจเอก
ครับ
ถ้าผู้กำกับก็คือพันตำรวจเอกรองผู้บังคับการเนี่ยก็คือพันตำรวจเอกเช่นกันขึ้นเป็นผู้การพลตำรวจตรีนะครับแล้วบัดนี้เพิ่นว่ารวมทั้งชั้นประทวนมีทั้งหมด8นายแล้วก็เพิ่งกลับมาจากการไปตรวจราชการที่ภาคใต้และก็เข้ามาตรวจอยู่พื้นที่สถานีตำรวจภูธรเมืองนครปฐมและก็มืออื่นนะครับสิจังใดก็ตามในการตรวจสอบรถตู้คันนี้ไม่พบร่องรอยแต่อย่างใดขณะที่ดาบตำรวจณรงค์เวชนั้นต้องส่งตัวให้พนักงานสอบสวนสภ.โพธารามหลับโตไปดำเนินคดีบ่ว่าเป็นเจ้าหน้าที่ตำรวจแล้วสิใส่อำนาจใหญ่ไฟโตกลับมายามบ้านยิงปืนปัง
ครับ
ครับ
ปังปัง
ครับ
ผิดพรบอาวุธปืนครับคุณไม่มีสิทธิ์ทำเช่นนั้น
ครับใจเย็นๆนะครับใจเย็นๆไม่ว่าจะเป็นตำรวจ
นะครับใจเย็นๆ ปืน นี่บ่จำเป็นนี่เขาบ่ออกมาโชว์คนเนี่ย
ครับ
เขาเอาไว้ในกระเป๋าเสียงไว้แล้วบริการพกปืนมันต้องมีใบอนุญาต
อืม
ครับ
ครับ
พกปืนพร้อมบ่แม่นว่าสิพกเทเลเทเลเป็นตำรวจก็บ่แม่นว่าสิพกขามเขียนได้เด้ต้องขออนุญาตจากผู้บังคับบัญชา
ครับ
ครับ
ถ้าเป็นฝ่ายปกครองก็ขออนุญาตบ่ว่าจะเป็นใบป.3 ป.4 ทางอำเภอบ่ออกให้ก็จบเด้
ครับผม
ถ้าเป็นประชาชนธรรมดานะครับเขาก็ต้องสอบถามว่าคุณเอาไปหยัง
อืม
เอาไปใส่ให้มันเกิดประโยชน์บ่มีทรัพย์สินตั้งแต่3 แสน 4 แสน 5 แสนเพื่อพิทักษ์รักษาทรัพย์สินของเจ้าของ
ครับ
โดยสมควรแก่เหตุมันจะสิเฮ็ดได้นะครับเชิญจ่าเถาะแอนดันแอน
ครับ ครับ ตำรวจทหารนะครับต้องใจเย็นๆลุ่มๆนะครับตอนนี้พี่น้องกำลังจับตามองพวกท่านอยู่นะครับท่านทำเพราะใจร้อนเหลือเกินเดี๋ยวนี้
ครับ ครับเพราะว่าถืออาวุธฮะ
ครับ
ถืออาวุธอยู่ในมือก็ต้องมีความใจเย็นมากกว่า
แม่นะครับ
ถูกต้องครับ
ผู้อื่นนะครับ
ยกพวกไปตะลุมบอลกันนะครับปานนั้นจะไปบอกแต่นักเรียนไม่ให้
ครับ
ครับ
ตีกันทหารทำเสียเองนะ
ใจเย็นๆคือน้ำลวกไก่ใจ่อ่อนๆคือน้ำแข็ง
เออใช ทหารบกยกทัพไปลุมทหารอากาศเราจะเป็นว่าโอ้ย
ยุใสล่ะยุใสล่ะ
ข่อยเห็นหนังในหนังสือพิมพ์ดอกแต่ว่าข่อย
โอ
ครั้บ
บ่เว้าไปนะครับข่อยบ่เว้าไปข่อยบ่เว้าไป
ครับผมครับผม
ทหารบก20คนทหารอากาศ3คนครับลุมกระตืบเลยว่าจะเป็น
อืม
แม่นมาสู้ทหารเลียไม่ได้
ว่าเนี่ย
สู้ทหารเลียไม่ได้
นะครับอ่ะข่อยสิฟ้าวอ่านข่าวครับพอออกจากนี้แล้วข่อยสิไปถ่ายละครรักคุณเต้าช้าง
ครับ
โอ้รักคุณเต้าช้าง
นี่
คอยกับไปทายกันภาพยนตร์สร้างเซี่ยวโจก สร้างเซี่ยวโจกเอาเจ้าว่าได้เจ้าวางเนี่ยสร้างเซี่ยวโจกเนี่ย
สร้างเซียวจบไป
สร้างเพื่อนแก้วนะ
โอ้
ช้างเพื่อนแก้ว
เซียว
โอ้เซียว
เป็นบอกเป็นภาษาอีสานสร้าง
เซียวจบ
เพื่อนกับเซี่ยวตัวแก้วกับโจกตัวสร้างเซี่ยวโจกตัวโอ้ย
เซียว ครับ
มาดิไปพี่น้องครับอยู่ในกาฬสินธุ์อยู่ครับงามหน้าอีกแล้วครับนักเรียนฮือไล่ผัวอีแอลโรงเรียนดังจังหวัดกาฬสินธุ์
บ่มีดอกผัวอีเอลมีแต่ผอ
ครับ
ผอ.
ผู้อำนวยการโรงเรียนไม่ใช่ผัวอีเอล
ครับ
ครับ
เอาอยู่ไสบ้านนี่อยู่บังไหนโรงเรียนใดพี่น้องครับตัวแทนนักเรียนสั้นม.1 ถึงม.6 โรงเรียนกาฬสินธุ์
พิทยาสัน
พิทยาสรรนะครับซึ่งโรงเรียนของน้องตั้มบ่
ครับ น้องผมเรียนอยู่หันครับ
โอ้น้องโรงเรียน้
โอ
บ่แม่นน้องตั้มบ่น้อบ่ได้เป็นหัวหน้าโจกครับซึ่งเป็นโรงเรียนประจำ
ครับ
จังหวัดครับนักเรียนกว่า300คนร่วมตัวกันชุมนุมที่ศาลากลางจังหวัดกาฬสินธุ์ประจำว่าพร้อมยื่นหนังสือให้ย้าย นายเสน่ห์คำสมหมายผู้อำนวยการโรงเรียนบ่เป็นผัวเอลคือเจ้าว่าตัวนี้นะครับไปเห็นคำย่อประมาณผัวเอลประเทศผู้อำนวย
ครับ
ผู้อำนวยการ
ว่าจังไดนั่นสู้ไปว่าไงจ่ายครบจบแน่ว่าเรื่องนี้นี่นายกคนใหม่นี่เพิ่นบอกไปแล้วไม่เอาไม่เอาแบบนี้ไม่เอา
ครับ
แบบนี้บ่ดีนี่
อ่า
ต้องลบ
สถานศึกษาบางหม่องนี่จ่ายค่าเทอมแพงๆเด็กน้อยมันก็บ่มีเงิน
ครับ ครับผม
ศึกเรียนก็เรียนดีคุณภาพเด่นเน้นค่าเทอมแบบนี้ก็บ่ดีเด้จ่ายครบจบแน่ก็บ่เอา
ครับผม ผอ.นักโรงเรียนนี่เพิ่นมีความพฤติกรรมบ่เหมาะสมว่าซั่นเพิ่นว่าหลายอย่างว่าซั่น้
โอ
ครับ
ทั้งกรณีเรียกเงินใต้โต๊ะนะครับเอาไปให้ใต้โต๊ะไว้ป้อนถึงโต๊ะเลยครับสิให้
ถ้าใต้โต๊ะบ่เป็นหยังกันบ่
บ่เป็นหยังครับบ่เป็นหยังครับ
อันนี้ใต้โต๊ะมันผิดบ่
เรียก เก็บเงิน
ครับ
ค่าแก้ผลการเรียนบังคับนักเรียนซื้อชุดว่ายน้ำ
อืม
<laughs>
นี่ครับเก็บค่าชุดคนละ500และอื่นๆอีกมากมาย
นั่น
โดยมีนายพุทธชงโพธิกุศไสบ่เนี่ย ผู้ว่าราชการจังหวัดเป็นบ่
ครับผม ครับผมนาย
ครับ
จังหวัดกาฬ
พุทธชงโพธิกุสัยถูกต้องครับ
โอ้ใครอ่านเก่งกว่าตัวนี้แม่ขนาด
เจ้าจะมาล้องใจข่อยดูหลาย
จังผู้ว่าราชการจังหวัดกาฬสินธุ์ครับพร้อมตัวแทนศูนย์ดำรงธรรมและหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเพิ่นก็เปิดโต๊ะเจรจารับขอร้องเรียนของนักเรียน
ครับ
ครับผม
นะครับมันมีความผิดจริงบ่
ครับผม
ครับ
ถ้าผิดจริงก็
ต้องให้ความเป็นธรรมทั้งสองฝ่าย
สองฝ่ายนะครับ
ครับ อืมผม
นี่ก็ว่ากันต่อไป
อ่ะ
กะ
น้องแต้มวางไหนโอ้น้องตั้มมาไหนน้องตั้มวางไหน
นะครับ
<laughs> เป็นผู้ที่มีอาจจะมีส่วนเกี่ยวข้องในฐานะเป็นจังหวัดบ้านเกิดนะ
ไปเลย
ครับ
ครับแล้วก็น้องนุ่งลูกหลานก็เรียนอยู่โรงเรียนกาฬสินธุ์
ครับ
ครับ
พิทยาสรรค์ก็
ครับ
ก็ได้ยินข่าวนี่มาโดนแล้วนะครับว่าแต่ว่าให้เฮาก็ต้องให้ความเป็นธรรมกับทาง
เฮ็ดมาโดนแล้วเด้นี่พอคนนี้เฮ็ดมาโดนแล้วว่านักเรียนว่า
เขาว่า
<laughs> ในข่าว
เขาว่าในข่าว
วางสั่นแต่ว่า
ในข่าวแต่เขาบอกได้ว่าเขาว่า
เขาว่าแต่เราก็ต้องให้ความเป็นธรรมกับ
ค่อย
ครับผม
ทางผู้บริหาร
ครับ
นะครับเพราะว่าก็มีอีกด้านหนึ่งของข้อมูลนะครับที่เพิ่นบ
ครับ
ครับ
อกว่าผู้ปกครองบางส่วนก็ออกไปมาแสดงความเห็นทางโซเชียลมีเดียคือกัน
อ่า
ว่าก็บ่ได้เสียอิหยังมากมาย
อ่าอ่าอ่า
นะครับเพราะว่าแต่ละทุกโรงเรียนนี่ก็มีแปะเจี๊ยะบ้าง
ครับแต่ว่าเดี๋ยว
อ่า
นะครับ
ขอส่งข่าวไปบอกนักเด็กหน่อยนักเรียนนะครับ
ครับ
เอาเลยเอาเลย
300 คนใช่ไหมฮะ
ครับ
ครับผม
ถ้ายังไม่มีนกหวีดนะครับสั่งซื้อได้ที่ <laughs> บูสกายของพวกเขาครับ
แมน แมน
สามารถเอาไปเป่าได้
ไปเป้าได้ไปเป้าได้ครับ
นะครับ
ลืมอะไรก็ลืมได้
ครับ
แต่อย่าลืม 023080555
ครับผม
ครับเหลือไม่เยอะแล้ว
พวกเขาสิบ่มีเขากิน
นะครับถ้าสิประท้วงอย่างสร้างสรรค์นะครับ
แมน
แล้วก็ให้มีการตรวจสอบความผิดหรือบ่ผิดจังใดก็ต้องให้ผู้ที่มีส่วนเกี่ยวข้อง
ครับ ครับ
สร้างความกระจ่างในเรื่องนี้
ครับ
ครับ
นะครับเพราะว่า
เมื่อมันมีมูลเหตุเขาต้องมีการตรวจสอบมันต้องมีข้อเท็จจริง
ครับผม ครับ
บ่เป็นข้อสมมติฐานอย่างเดียวเพราะว่าเรื่องที่มันจะเกิดเหรียญมันมีสองด้านนี่เห็นไหม
ครับ
ครับผม
อันนี้เหรียญยังไงพวกผมมันเหรียญหน่อยโพด
เหรียญสลึงครับ
เหรียญนี่มีสองด้านด้านหน้าด้านหลังด้านโป้ด้านก้อยเพราะ
ครับ
ครับ
ฉะนั้นเฮายังบ่ทันรู้ว่าอีหยังเป็นอีหยัง
ครับ
อันนี้เฮาเพียงเว้าตามเนื้อข่าว
ครับ
เสนอข้อเท็จจริง
นะครับเฮาต้องไปตรวจสอบข้อเท็จจริง
ครับ
นั่นว่าเป็นจังไดเฮาจังสินำเสนอ
ครับ
ครับ
และ
ให้พี่ให้น้องได้รับรู้รับแทราบโอ้รับทราบ
รับทราบ
รับทราบ
รับทราบบ่เป็นรับแทราบอะไร
รับแซบ ยังอีกหมองนึงเดี๋ยว
มองไหนมองไหน
รับแซบเนี่ยขอสิเว้าที่หลังของแซบอีสานนะครับให้คอยเว้าดีต่อเนื่อง
เออ เชิญ
ครับ
ต่อเนื่อง
เชิญเชิญเชิญ
นักศึกษาราชภัฏอยู่กาฬสินธุ์อีกแล้ว
อีก
หน้างามอันนี้ครับ
ครับ
เอาหนางามมันดีนะตัวหนางามตั้งนาชีไล่ขอยยังไปแต่งอยู่
หน้างาม งามหน้างามหน้า <laughs> นักศึกษานะครับราชภัฏกาฬสินธุ์จี้ผู้บริหารส่งคลิป
ครับ
อ๋อ
สาวแลกสแตมป์นี่สแตมป์แลกเกียรตินี่ละอันนี้ละ
โอ
อืม
นี่
้ยเนาะอายิโนโมโตะเนาะ
กลุ่มนักศึกษา500คนนี่ครับ
ครับ
เพิ่นก็ใส่ชื่อว่าคสน.คืนความสุขให้นักศึกษา
ว่า
โอ
ครับโดยนายจักรภพนี่บ่แม่นเพ่นแขนะครับสุวรรณ
้
คนละ
ครับ
พฤกษ์
คน
สุวรรณพฤกษ์ครับนักศึกษาชั้นม.3 ครับเป็นประธานกลุ่มชุมนุมถือป้ายเดินขบวนประท้วงไปตามจุดต่างๆเบิ่งดูผล
ครับ ครับ
ครับ
พูด
ราชภัฏเบิดโรงเรียน่เลยนะครับ
แม บักหลายเลย
มีขอเรียกร้องหลายอย่าง
ครับ
อีหยังแน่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 
หลายแนวเพิ่นว่านี่ขอเรียกร้องเอาน้องต่ำบอกไปดูขอเรียกร้อง3อย่างขอเรียกต้อง
มีหยังแน่มีหยังแน่มีหยังแน่
ครับทางคสน.นี่ครับเพิ่นก็มีข้อเรียกร้องไปนะครับว่า กรณีที่นักศึกษาร้องเรียนพฤติกรรมอาจารย์สอนวิชาภาษาไทยคนหนึ่ง
อืม
ซึ่งก็มีพฤติกรรมเข้าข่ายทุจริตแสวงหาผลประโยชน์โดยเรียกเก็บเงินจากนักศึกษาที่มาเฮียนสาย
อืม
นะครับและก็บ่ร่วมกิจกรรมคนละ100บาทต่อครั้ง
นั่น
ครับผม
นะครับแต่บ่ทราบว่าเงินจำนวนดังกล่าวเสียไปไส
นั่น
นะครับซึ่งได้ร้องเรียนมาตั้งแต่เดือนธันวาคมปี 2556 แล้วแต่เรื่องก็เงียบหายไปอีกนะ
ครับ
นั่นล่ะ
ครับและก็กรณีของมหาวิทยาลัยบังคับเก็บเงินเพิ่มนอกเหนือจากค่าลงทะเบียน
ทะเบียน
ลงทะเบียนเว้ยลงทะเบียนยังไงหมดเลย
เฮ้ยสิไปละสิไปไทยอยู่เรื่อยเว้ย
เฮ้ยลงทะเบียนนี่ผมเป็นลูก
เว้ยออกบ่ ออกซวยเด้
เจ้
ครึ่งนะครับ
ออกซวยเด้
โอ้ออกมาทางลาวใต้
ศรีสะเกษ
ศรีสะเกษกันเองไม่
ศรีสะเกษก็ต้อง
อีสานตอนใต้
ต้องเกรงใจกันนี่บ่
ทะเบียน
กินนะทะเบียน
บอกไปเรื่อยๆ
เอาเรียนกันเรียนรอดบ่เป็นหยังดอกบ่ว่าดอก
<laughs> ลงทะเบียนนะ
บอกไปเรื่อยๆ
คนละ 1,300 บาทนะครับอ้างว่าเป็นค่าเสือรับน้อง3โตแต่ปัจจุบันกลับยังว่าท่านได้รับเสืออยู่
ครับ นาน
นั่น
นะครับที่ยังเก็บเงินเพิ่มอีกคนละ950อีกบาท
ครับ
นะฮะ
ครับ
อ้างเป็นค่าบำรุงของพยาบาลแต่ปัจจุบันห้องพยาบาลก็ถูกปล่อยทิ้งร้างบ่สามารถใช้งานได้ นะครับอยากสิทราบว่าเงินจำนวนนี้หายไปไส
ข่อยว่าแล้วอันนี้มันต้องปฏิรูปครับเพราะว่านักศึกษาไทยเฮา
ครับ ครับ
ถูกต้อง
เด็กน้อยเฮาดูมือนี่
ถูกต้อง
ครับ
เลี้ยนท่านเล่าเลี้ยนท่านเขมรบ่ได้เลยว่าต่อไปมันเป็นจังซี่ล่ะ
แม่น การ
ครับ
ข่อยบ่อยากว่า
ปฏิรูปการศึกษาเดี๋ยวนี้เขาตกไปอยู่ที่8ที่เก้า
ครับ ครับ
ครับ
แล้วบัดนี้ท้องก้อนแต่งอันดับหนึ่งของเอเชีย
อืม
จ่ายครบจบ
อ่า
อันดับ
แน่นี่
2ของโลกเพราะฉะนั้นต้องมีการปฏิรูปมือนี้ตาเสเบนเบียงขวาหน่อยลงมือวันตึบตึบมัดมือนะ
ครับ
ครับ
ครับขอให้โชคดีอายิโนโมโตะบัดนี้มาเบิ่งไฟไหม้โกดังมือสองบัดนี้ฟังปอยเปียดบัดนี้เพิ่นบอกว่าไหว้วาดก็หาล้าน
วดไป
โอ้ยวอดไว้บัดนี้วอดไว้ก็หาล้านบัดนี้ค่อยก็เว้ากลับกันอีกแล้วบัดนี้ทางด้านพันตำรวจโทเบญจพลรอดสวัสดิ์รองผู้กำกับการตำรวจตม.เด้เพิ่นประจำอยู่ทางจังหวัดสระแก้วแล้วก็มีท่านร้อยเอกอภินันท์สงครามชัยครับผบ.ร้อยท่อพอว่าแต่โอ้ท่อพอนี่คำย่อว่าเป็นตปนะครับอันท่อพอ
ครับ
ไทยบ้าน
1206
ทอพอนี่คือไทยบ้าน
ชก ชกก็คือเฉพาะกิจ
ครับ
แล้วก็มีกรมทหารแล้วบัดนี้ที่ท่อพอคือกันล่ะ12แล้วก็มีกกรบูรพาแล้วก็มีพันตำรวจโทจตุรพัฒน์สิงหจิตนะครับสวปสพข้องลึกแล้วก็จังหวัดสระแก้วได้รับแจ้งจากร้อยตำรวจโทสุภาซึ่งเป็นเจ้าหน้าที่ตำรวจตม.อยู่ปอยเปตประเทศกัมพูชาเพิ่นว่าจังซี่ครับเกิดเหตุเพลิงไหม้โกดังเก็บเสื้อผ้ามือสองอยู่บริเวณวงเวียนปอยเปตฝั่งกรุงปอยเปตจังหวัด บันเตียเมียนเจยอุ้ยจะเป็นอ่านยากบันเตียเมียนเจยว่าท่านว่าประเทศกัมพูชาซึ่งโกดังดังกล่าวนะครับอยู่ติดกับโรงเรียนเอกชนและก็มีเด็กน้อยนักเรียนกำลังเรียนหนังสืออยู่ประมาณ500คนครับจึงขอให้คนไทยเนี่ยไปซอยส่งรถดับเพลิงไปซอยเหลือและก็ได้มีการประสานไปยังเทศบาลอรัญญประเทศนะครับอยู่ฝั่งจังหวัดสระแก้วนะครับเพื่อขอแรงสนับสนุนจากรถดับเพลิงเฮาก็เป็นบ้านพี่เมืองน้องครับมีอย่าง
บันเตียเมียนเจ
ครับ
กับซอยเหลือเกื้อกูลกันแล้วก็ที่เกิดเหตุเป็นบ้าน2แถวนะครับเป็นบ้านห้องแถวบ่เป็นบ้าน2แถว2แถวมันลดแล้วนะครับอันนี้เป็นบ้านห้องแถวไม้สั้นเดียวจำนวน2คูหาแล้วก็เจ้าของร้านมีการดัดแปลงโกดังเก็บเสื้อผ้ามือสองโดยมีกระสอบมือสองอัดอยู่เต็มโกดังเลยเฮ็ดให้เป็นเชื้อเพลิงอย่างดีนะครับท่านนี้เจ้าหน้าที่ของไทยบ่ว่าจะเป็นเจ้าหน้าที่ของกัมพูชาก็ตามก็ได้ระดมฉีดน้ำสกัดเพลิงบ่ให้ไฟลุกลามต่อไปเนื่องจากโกดังที่เกิดเพลิงใหม่เนี่ยนะครับมันอยู่ติดกับห้องครัวของโรงเรียนอยู่บริเวณ ตอนสคูนะครับซึ่งเป็นโรงเรียนเอกชนชั้นหนึ่งของปลอยเปตลักษณะเป็นอาคารสั้นสูง6ชั้นนะครับทางโรงเรียนเพิ่นต้องสั่งการหยุดการเรียนการสอนไปแล้วก็ง่ายเด็กน้อยโดยเร่งด่วนเพราะว่ากลัวเด็กน้อยจะได้รับควันควันนี่มันเป็นสารพิษคาร์บอนไดออกไซด์
ครับ
วืนแล้วแต่ว่าคาร์ออกซิเจนเนี่ยเป็นสิ่งที่เขาสนใจเป็นสิ่งที่เขาต้องการ
ครับ
น้ำมือเว้นเนี่ยไปอยู่ใต้ต้นไม้ได้นะครับต้นไม้เนี่ยมันจะสังเคราะห์แสงมันจะปรุงอาหารมันก็สิปล่อย
ก๊าซ
ออกซิเจนออกมาเขาก็ไปสูดเอาบนบ่ล่ะ
ออกซิเจน
ครับ
บาดนี้ถ้ายามมื้อคืนเนี่ยอย่าไปนะ
อืม
มันก็สิดูดเอาออกซิเจนมันจะปล่อยคาร์บอนไดออกไซด์ออกมาเขารับเต็มๆเพราะฉะนั้นขออนุญาตข่อยเป็นโรคภูมิแพ้เวินแล้ว
อ่ะมาไปเบิ่งของดีอีสานของแซ่บอีสานบาดนี้ครับ
อีหยังล่ะ
ครับ
ของแซ่บอีสานมื้อนี้
จังหวัดทางไหนครับบัดนี้
ปลาส้มครับปลาส้ม
ปลาส้มโอ้ยบอกเป็นน้ำลายเจ้าก็จะเป็นพวกข่อยเฝ้ากิน
ปลาส้มนี่คือภูมิปัญญาชาวบ้านสมัยพ่อสมัยแม่เฮา
ครับ
หาปลามาได้หลายๆเลยเฮ็ดจังได๋จะสิได้เก็บกินโดนนอกจากตากแห้งแล้ว
อืม
เออ
ยังมาเฮ็ดส้มครับพ่อใหญ่จ่าพงเพิ่นจะยกระดับปลาส้มอีสานว่าซั่นว่าสินค้าโอท็อปลุยอาเซียน
โก
ครับ
พุ่นแล้วไม่ธรรมดาแต่ว่าปลาส้มอากาศอำนวยนี่สุดยอดเลยครับ
อินเตอร์ เออ
ครับ
อร่อยมากเฮ็ดเป็นถุงอย่างนี้
จังหวัดใดครับอากาศอำนวย
อากาศอำนวยนี้สกลนครหรือ
เออว่าที่ทำ
ครับ
สกลนครบาดนี้มาเบิ่งทางด้านกรมวิทยาศาสตร์ว่าซั่นเพิ่นว่าเด้ผู้บริหารจับมือนักวิจัยมข.นี่ก็คือวิทยาลัยขอนแก่น
ครับ
ครับ
มหาลัยขอนแก่นนะครับมข.โอ้ยบ่ธรรมดาตัวนี้
ครับ ธรรมกรมหาวิทยาลัยสารคามเห็นบ่
หนุน ครับหนุนกลุ่มโอท็อป3จังหวัดไม่ว่าจะเป็นขอนแก่นหนองบัวลำพูชัยภูมิว่าซั่นเพิ่นว่าเพิ่นสิเฮ็ดให้ปลาส้มเนี่ยเฮ็ดโกดังเฮ็ด
ครับ
ครับ
ให้ถึกอย.เฮ็ดให้สะอาดว่าซั่นเพิ่นว่าเพราะว่ามันขายดีซะเหลือเกินปลาส้มเนี่ย
ครับ เออ ครับ มันแซ่บเด้
มันแซ่บนะครับ
ยามเจ้าซื้อไปบ้านเจ้าก็ซื้อมาฝากทุกข่อยน้ำตัว
ครับ มันบ่แม่นของแซ่บอีสานมันแม่นเหล้าขาวกับเอ็มร้อยดิ
บ่แม่น
นี่ปลาส้มนี่สุดยอดเลยว่าต่อไปนี่พี่น้องซื้อ
บ่เป็นราง40บน150แบบนั้นบ่แม่นมันต้องปลาสมเพราะว่ารายการเฮาสิบ่เว้าเลี้ยงเหล้าเลี้ยงยาเพราะเฮาบ่มัก
เออ ครับผมล่าง40บน
ครับ
<laughs> ไปเห็นเขาเอาขวดเหล้าไปตั้งไว้เอาขวดเอ็มร้อยเหลี่ยมหยังน่ะไปตั้งไว้ทั้งๆอยู่ใน
150
โลกโซเชียลข่อยหัวขวัญว่ากันมื้อเช้านี่สันติสุขเอาไว้เบิ่ง
ครับ ครับ แล้วก็มีกลุ่มไอ้เนี่ยนะพญาจ่าพงครับเพิ่นสิรับรองแปรรูปว่าซั่นปูแลบนี่ละให้มันครับ
ครับ แปรรูปแปรรูป
มันมีอยู่ 3กลุ่ม
บ่เป็นปูแล้วแปรรูป
ครับผมแล้วก็เขามา สิมาเฮ็ดให้มันสะอาดถูกต้องเนี่ยเขามา 3กลุ่มยังไงได้แก่กลุ่มใดแน่บาดนี้
ครับผม นี่พอจะไล่อยู่ที่ไหน
ครับผมก็คือกลุ่มวิสาหกิจชุมชนแปรรูปสมุนไพรป่าสมุนไพรบ้านท่าเรือว่าซั่นเพิ่นว่านี่
ครับ
บ้านท่าเรือนี่ได้รับรองถูกต้องผ่านอย.
ครับ
แล้วครับกินได้กินได้ครับ
ผ่านอย. แล้ว
อืม
บ่มีพยาธิใบไม้ตับ
แซ่บซ้ำ
ว้าวคัก
ยังว่าปลาส้มนี่ผมยังบ่ทันเคยกินอยู่ครับ
ลองเบิง
วันเคย ลองเบิ่ง
ต้องลองเบิ่งนะครับ
คักขนาด
แซ่บ
แซ่บ
แซ่บกว่าอันนั้น
แซ่บกว่าอันใด
แซ่บกว่าอันนั้น
สมงัว
แซ่บกว่าสมหัว
โอ้
อ่ะเมื่อนี้เราได้เวลาแล้วบ่นี่ขอบคุณทุก
ครับ
SMS ครับที่ส่งทักทายเข้ามานะครับ
ครับผม 4642123
ครับเพิ่นส่งเข้ามาเฮาขอขอบคุณเพิ่นนะ
โฆษณา
ครับผม
ครับผม
ขายของอีกเบอร์หนึ่งครับ
ครับ
02
02 308 0555
0555นะครับ
ในเวลาอำลาพาจาก
ครับผม
ครับผม
ครับมื้อวันจันทร์พอดีจักสิได้มาพ้อกันบัดนี้
ครับพบพ่อกันจันทร์ถึงศุกร์
ครับผม
จันทร์ถึงศุกร์
เสาร์อาทิตย์ไปซักเสื้อผ้า
แมน
ครับผมอำลาพาจากสวัสดีคร
ครับ สวัสดีคร
สวัสดี
ับ
ับ
ครับ